สามหมูสุดป่วนกับหมาป่าสุดเฟี้ยว นิทานเวอร์ชั่นแปลกใหม่สนุกมันและแฝงแง่คิด กาละครั้งหนึ่ง นานไม่เท่าไหร่ แค่เมื่อวานนี้เอง มีลูกหมูสามพี่น้อง ชื่อว่า หมูชิวหมูช่างและหมูเชฟ หมูชิวเป็นหมูสายชิลรักธรรมชาติชอบเป่าฟลุตนั่งใต้ต้นไม้ หมูช่างเป็นหมูสุดเนิร์ดชอบสร้างบ้านเล่นเลโก้และมีเครื่องมือครบทุกชนิด หมูเชฟหลงใหลการทำอาหารเปิดช่อง ยูทูบ หมูหมีมีเมนู และฝันอยากเปิดร้านอาหาร วันหนึ่งหมูแม่บอกว่า มากกว่า ลูกจ๋าถึงเวลาต้องไปสร้างชีวิตเองแล้ววะนะ ออกไปเถิดโลกกว้างรออยู่ พอทั้งสามออกเดินทางก็แยกกันไปสร้างบ้านแบบที่ตัวเองชอบ หมูชิว สร้างบ้านจากฟางนุ่มนิ่มเหมือนที่นอนในรีสอร์ทบาหลี แถมยังติดป้าย บ้านแห่งความสงบอย่ารบกวน หมูช่าง สร้างบ้านจากอิฐหนาแน่นทุกตารางนิ้วพร้อมเซ็นเซอร์กันหมาป่าล็อกสี่ชั้นแถมระบบ เอ ไอ เตือนภัย หมูเชฟ เอาฟู้ดทรัคมาต่อเติมเป็นบ้านมีควันหอมออกจากกล่องตลอดเวลาเพราะขนมจีนน้ำยาเขียวหวานกำลังเคี่ยวพอดี วันหนึ่ง เจ้าหมาป่าชื่อว่า วูฟี่เดอะวาว ผู้มีฝันอยากเป็นนักเป่าทรัมเป็ตระดับโลก เดินผ่านมา แต่มันหิว ว้าววอวอบ้านหมู มื้อกลางวันมาแล้ว วูฟี่เดินไปที่บ้านหมูชิว หมูหมูเปิดประตูนะจ๊ะ หมูชิว ไม่มีใครอยู่บ้านมีแค่เสียงลมกับเสียงหัวใจ หมาป่า งั้นจะเป่าบ้านให้พังเลยนะ วูฟี่เป่าทรัมเป็ตใส่ ฟีวอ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 บึ้ม บ้านฟางปลิวเหมือนคอนเสิร์ตโดนลมแรง หมูชิวร้อง อายยอยอ วิ่งไปหาหมูช่าง วูฟี่ตามมาอย่างมีจังหวะ เดินแบบสเต็ปเต้น ไปถึงบ้านหมูช่าง หมูหมูเปิดประตูให้วูฟี่หน่อยเครื่องหมายตัวหนอน หมูช่าง ระบบระบุเสียงไม่รู้จัก ปฏิเสธการเข้าถึง หมาป่า งั้นจะเป่าอีกที ฟีวอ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 ปึง เงียบ บ้านอิฐไม่ขยับ หมาป่า หืม บ้านนี้แข็งแกร่งเหมือนโครงสร้างในเกม Minecraft หมูช่าง ระบบบอกว่าเป่าอีกทีก็เจ็บปอดเปล่าเปล่าล่ะ แต่แล้ว กลิ่นหอมจากบ้านข้างๆลอยมา กลิ่นพะแนงหมู เจ้าหมาป่าวิ่งตามกลิ่นไปถึงบ้านหมูเชฟ เปิดประตูไม่ต้องเป่าเพราะหมูเชฟเปิดเอง เชิญครับ รับเมนู ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวราดซอสลึกลับ ไหมครับ หมาป่าอึ้ง ไม่กัดฉันเหรอ หมูเชฟยิ้ม ไม่ครับแต่ถ้าชอบเล่นเบสไหม วงเราขาดมือเบสพอดี หมูชิว เราเล่นฟลุต หมูช่าง เรามีลำโพงระบบแสงสีเสียง หมูเชฟ ถ้าเป่าทรัมเป็ตได้ด้วยวงเราครบแล้ว เจ้าหมาป่าชะงัก มากกว่า ไม่ต้องเป่าบ้านใครอีกเหรอ ไม่ต้อง แต่ต้องซ้อมวงนะฝันนายก็สำคัญเหมือนกัน สุดท้าย หมาป่าเลิกเป็นผู้ล่ากลายเป็นมือทรัมเป็ตประจำวง วงดนตรีหมูหมาป่ากลายเป็นตำนานทัวร์ทั่วป่าใหญ่ชื่อวงว่า Three Pig and the Howling Wolf และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมันฮาและมีเมนูอร่อยทุกวัน